มาเรีย มานี่สิ มาเรีย มองตาฉันสิ เวลาที่ฉันพูดด้วยนะ
เอ้ย ฝันเกี่ยวกับอดีตงั้นเหรอ
โอ้ อรุณสวัสดิ์มาเรีย ถึงจะสายแล้วก็เถอะนะ
เอ่อ อรุณ ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับเปียเธอน่ะ
ฉันเอาออกตอนอาบน้ำเมื่อคืนน่ะ ค่อยทำใหม่ตอนจะออกไปข้างนอกนะ
เอ่อ ฉันคิดว่า
โอ้
เธอตอนปล่อยผมก็น่ารักดีนะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
พอได้มองเธอหลังจากเห็นฝันร้ายนั่น ทำให้ฉันเย็นลงเยอะเลย นี่คือสิ่งที่เพื่อนเขาทำกันสินะ เฮ้ยช่างมัน ยังไงเราก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละ มากินข้าวกันเถอะโอ๊ะ ใครอะ ฉันสวยใช่ไหมล่ะ นี่แค่มองเธอฉันก็รู้สึกโมโหแล้วโว้ย เราจะออกไปข้างนอกหลังจากกินข้าวเสร็จใช่ไหมะ อืม โอเค ฉันหิวแล้วล่ะ หืม
เอ๊ะ เอ๊ะ เดิมมันไม่อะ
หืม
ไม่เอาตรงคอนะ
รู้สึกอ่อนไหวตรงคองั้นเหรอ ถ้างั้นตรงหูเธอเป็นไงล่ะ
มาเรียบ้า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 เอ้ย
เออ โทษทีนะ โทษที เออ ฉันว่าฉันช่วยได้นะ เย้
ฮ่า
วันนี้เราไปซื้อของกันเถอะ คนรู้จักฉันอาจจะยุ่งอยู่ ไว้เราค่อยไปหาเธอทีหลังแล้วกันนะ โอ้
แล้วเราจะไปซื้ออะไรเหรอ
ก็แล้วแต่เธอสนใจนะ มีทั้งเสื้อผ้าของตกแต่งหรืออาหาร
อาหาร ฮ่า
ฉันอะไรก็ได้แล้วนะ งั้นก็ตามนั้นน่ะนะ เราจะไปตรงมุมนั้นกันก่อนนะ
โอ้
เสี่ยวหลาน รอก่อนสิ เดี๋ยวก็หลงกันหรอกนะ เออ <laughs> โอ้ <gasps> ลูกหมา จะไปไหนเหรอ
รอก่อนสิ
เดี๋ยวก็หลงกันหรอก เสี่ยวหลานช้าลงหน่อย ไม่ต้องรีบหรอกนะ ยังมีเวลาตั้งเยอะนะ
เออ
นี่เธอกินข้าวมาแล้วจริงๆเหรอเนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะ มาเรียหายไปไหนอะ จบสิ้นแล้วล่ะ เธอไปซะแล้ว
โอ้
ไม่มีวี่แววเธอเลยแฮะ
เย้ ความผิดฉันเอง ฉันเดินเร็วเกินไปอ่ะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วก็ฉันจะทำยังไงดีล่ะ
เอ่อ ใจเย็นก่อนเถอะ ร้อนรนไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ
โอเค
อย่างแรกเลยคงไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่ๆ อย่าดูถูกแวมไพร์ผมสีแดงเชียว อย่างที่สองคือ เธอคงไม่เดินหายไปแบบไม่มีเหตุผลหรอก
ก็จริงนะ ถ้างั้น เราจะตามหาคนที่ไม่มีโทรศัพท์ยังไงล่ะเนี่ย
อ๋อ เสี่ยวหลาน เซนส์การตามกลิ่นของเธอน่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ
ฮะจริงด้วยสิ ทำไมถึงคิดไม่ได้นะ แต่ว่าก่อนอื่นเราควรจะไปตรงอื่นก่อนดีกว่านะ ของกินทำส่งผลต่อการดมกลิ่นของฉันน่ะ
เออ
<laughs>
นี่ฉันอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย แกจะพาฉันไปไหนน่ะ ที่นี่เหรอ งี้นี่เองสินะ มานี่มา ไม่ต้องกลัวหรอก อย่างนั้นแหละ ดีมากเลยนะ แกนี่เป็นหมาที่ใจดีจังนะ แต่ทำไมถึงเลือกฉันล่ะ แกมาจากไหนเหรอ ดูเหมือนไม่ใช่หมาจรจัดเลยนะ
สนุกไหม
เอ่อ เดี๋ยวสิ ฟังฉันอธิบายก่อนนะ
ไม่ต้องหรอก ฉันเองก็ผิดเหมือนกันนั่นแหละ เออ
โอ้
งั้นเหรอ แกพลัดหลงจากเจ้าของสินะ
เธอฟังแล้วเข้าใจเหรอเนี่ย
ไม่มีปัญหา
เออ
เดี๋ยวพวกเราน่ะจะช่วยตามหาให้นะ
เสี่ยวหลาน
อย่าหายไปแบบนั้นอีกนะ
พระจันทร์จะเต็มดวงในอีกไม่กี่วัน ไม่ต้องห่วงหรอก เรื่องของเสี่ยวหลานน่ะ ฉันจะจัดการเอง